เช้านี้กำลังจะเตรียมตัว ไปออกทริปนะครับ ทริปไม่ไกลครับเหมือนกับขับรถเล่นสนุกสนุก ทริปแบบสบายๆส่วนมากจะเป็น เจ้าของบริษัทเจ้าของร้านแล้วก็ ทำงานแบบไม่ได้ เดือดร้อนอะไรกันแต่ว่าก็ไปขับรถเล่นนะครับนานๆขับที นะครับ วันนี้เอา chopper ออกทริปขับรถเล่นเรียกง่ายๆว่าทริปขับรถเล่นนะครับ เราไม่ได้ ขับแบบซิ่งไม่ใช่ เราไปแบบสบายๆสนุกสนาน ไปแถวระยองนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะถ่ายวิดีโอลงให้ดูนะครับติดตาม ตอนต่อไป ไปแล้ว วันนี้เรามาออกทริปกันนะครับดูรถแต่ละคัน สวยงามตามท้องเรื่อง อ่าช่างโต ช่างโตฮัลโหลฮัลโหล อ่าไม่เห็นหน้าหรอก ปิดหน้าปิดตาหมด โควิดก็จริงแต่เราต้องเปิดหน้าเวลาไม่มีคน <laughs> อ่า นี่ฮะ หนุ่มหล่อ กลุ่มรักครอบครัว
สูงวัย
ใช่กลุ่มสูงวัย <laughs> กลุ่มรักครอบครัว ดูรถแต่ละคันสวย อันนี้รถแชมป์เอง steed หกร้อย อันนี้
ผมจะทำไอ้สี่ประตูไอ้คันส้มๆมันน่ะผมจะทำเป็นยกสูงแต่แต่
สวย
ผมจะทำเป็นเอาแกะ
วันนี้เราก็จะขับรถเลาะไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็กลับตอนบ่ายๆ กินข้าวเที่ยงเสร็จก็เดินทางต่อ
ทำที่กินได้หรือเปล่า
ตอนนี้เราก็มาถึงเขาชีจันทร์แล้วนะครับ จังหวัด ชลบุรี ใช่ไหมระยองหรือชลบุรีที่นี่ เขาชีจันทร์
ไหน ชลบุรี
ชลบุรีเนาะที่เขาชีจันทร์ นี่เห็นไหมมีพระบนเขาด้วย ตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่กันแล้ว ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับอืม สวยงามมาก มีม้าด้วย ม้าเลี้ยง
เอาลงเฟซไปเถอะใครอยากได้ไปแต่งเอาเอง
อ่า ตอนนี้ก็ มาถึงแล้ว แต่เราก็จะไปกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะจอดกันเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายแอป TikTok ให้ลงดูเรื่อยๆนะครับ คนที่ชอบรถก็จะเห็น รถแต่ละคัน อ้าวอันนี้คนอ๋อหายไปแล้ว <laughs> บรรยากาศรอบๆสวยงามครับ